ครับวันนี้เรามาแกะกล่องตัว Unboxing ของทาง Oppo เอ ห้า ห้า จี นะครับผมนะฮะเปิดมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดเครื่องนิดหนึ่งเนาะ เปิดมาเจอตัวเครื่องก่อนเลยนะครับอ่าเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวเลยนะครับผมนะฮะรุ่นนี้จะมีสองสีเนาะจะมีสีขาวกับสีเขียวนะครับเป็นตัว ห้าจี ด้วยเนาะ นะฮะก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัวสำหรับ เอ ห้า Pro นะครับแล้วก็อย่างเช่น เอ ห้า เอ็กซ์ เอ สาม เอ็กซ์ เป็น A Series นะครับตัวนี้เป็นตัว เอ ห้า ห้า จี เนี่ยคุ้มค่านะฮะ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนะฮะตัวนี้ได้เป็นแรมสี่
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนิดนึง เรามาแกะให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวดูสเปคนิดนึงนะครับนี่นะฮะเป็นรุ่น ห้าจี นะอ่าเดี๋ยวเรากล้องโฟกัสนิดนึง อ่านะครับเป็นตัว Dimensity หกพันสามร้อย นะครับ แรมสี่บวกสี่นะครับพับแรมในตัวได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเนาะ Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ อ่าเวอร์ชันสิบห้า แล้วนะฮะ
เชิญหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่
อ่า นะครับตัวนี้มีสองสีนะฮะ ก็คือมีสีขาวกับสีเขียวเนาะ
ที่ช่อง สองค่ะ
นะครับขาวกับเขียวนะฮะอ่า แล้วก็มีตัวเคสให้นะครับเป็นสีดำอย่างนี้นะ นะฮะให้ดูอุปกรณ์ก่อนเนาะ ตัวเครื่องดูไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เนาะมีตัว สาย ยู เอส บี Type C นะครับผมนะฮะหัวนี่จะเป็นตัว A to C เนาะ นะครับแล้วก็ ตัวหัวอะแดปเตอร์นะครับนี่มีหัวอะแดปเตอร์แถมให้สี่สิบห้าวัตต์นะ นี่ฮะ นี่นะฮะทั้งเซตประมาณนี้ เนาะ สี่สิบห้าวัตต์แล้วก็มีตัวสายชาร์จนะครับเนาะนี่ อุปกรณ์สายชาร์จครบเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวจิ้มซิมให้ เห็นไหมฮะ ทั้งเซตนี้เลยนะฮะที่คุณลูกค้าจะได้กันนะครับเนาะ นะฮะก็จะมีสองสีนะสีขาวกับสีเขียวเนาะ นะครับ ก็สนใจครับแวะเข้ามาเลยนะฮะที่ True Shop Lotus หลักสี่นะครับผมนะฮะท่านไหนเป็นแฟน Oppo เนาะ ก็เข้ามา
พูดผิดอะนะ
ดูผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับผมนะฮะติดต่อเซลล์น้องบ่าวได้เลยนะครับผม <laughs> นะมีเจ้าที่ดูแลคอยดูแลให้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bank Channel ด้วยครับสวัสดีครับ